สวัสดีครับวิหาร Channel นะครับเด้อ กอพี่น้อง กอมาได้ไก่แล้วพี่น้องครับ โอ้หนึ่งแต่คุณเด้อพี่น้อง เททับหลังมันละส่วนหนึ่งพี่น้องมันฮอตโค้งพอดีเททับหลังอ่ะ แล้วก็กอมาเรื่อยๆพี่น้องเนี่ยกอมาเรื่อยบล็อกมันมีสองสีเด้อพี่น้องเด้อบล็อกของทั้ง โรงงานเพิ่นเอามาให้ชุดหนึ่งทั้งลูกพี่ซื้อชุดหนึ่งทั้งลูกพี่ซื้อสีขาวพี่น้องทางโรงงานเอามาให้สีดำ สีดำนี่หนัก แข็งพี่น้อง เพิ่นว่ามาจากทางใต้ เนี่ยพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ฝนกำลังสิตกมันมืดมา มืดอ้อมเลยพี่น้อง อ้อม ทางนี้พี่น้องอ้อมมาเบิดเลย นี่เวลาใกล้5 โมงเลยพี่น้องอีก1 นาที5 โมงพี่น้อง5 โมงเช้า นานมันกำลังกออยู่น้อง ข้างบนนี่ผมที่หงายบล็อกเลยพี่น้องเลย หงายบล็อก เพื่อเวลาเททับหลังมันจะได้ปูนจะได้ไหลลงไปพี่น้อง วิหาร Channel กะ ไม่ได้ปล่อยคลิปเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้เอาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายหลายมือกันพี่น้อง ติดภารกิจหลายอย่างพี่น้องบ่ว่าง ไปนั่นไปนี่เรื่อยพี่น้อง นี่เพิ่งว่างเลยพี่น้องมาได้มาเฮ็ดงานกับน้าๆเขา นี่ กอเลยพี่น้องมื้อนี้ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องกอใกล้สิเสร็จแล้วเหลืออีกประมาณ10กว่าห้อง เนี่ยพี่น้องไปที่นี่เหลืออีก10กว่าห้องก็แล้วล่ะบล็อกบ่พอ เหลือบล็อกประมาณที่3-4ห้องพี่น้อง ก็สิเบิด อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ น้ำจมเลยพี่น้อง ลูกน้องกรรมกรตักปูนแล้วบ่ยกปูนพี่น้อง เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อที่เป็นแรงใจด้วยพี่น้องเด้อวิหาร Channel ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ ซอยสนับสนุนซอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วิหาร Channel ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อที่เป็นแรงใจด้วยพี่น้อง ช่วงนี้ใกล้จะเข้าหน้าฝนพี่น้องก็ดูแลสุขภาพเด้อมันมีร้อนมีฝนมีหนาวมีพายุฤดูร้อนพี่น้องก็ต้องระวังเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมก็จะได้ลงไปกออีกแผงพี่น้อง
ถ่ายวิดีโอพี่น้องเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวผมจะลงไปกอพี่น้องแซวแล้วพี่น้องแซวกันแล้ว
พี่น้องเด้อพี่น้อง
ถ่ายวิดีโอพี่น้องถ่ายคลิปนานามันก็ บอกพี่น้องตักปูนไม่ไว้รอเลย ใกล้สงกรานต์นะพี่น้องใกล้ ไปใส่มาใส่ก็ระมัดระวังนะพี่น้องเด้อสงกรานต์พี่ บ้านเฮามัน ไอ้ คนเที่ยวมันหลายขับรถขับลาก็ระมัดระวังดีๆนะพี่น้องเด้อ ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายพลานามัยให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องครับมีความสุขหลายๆครับพี่น้องก่อนทำวันสงกรานต์พี่น้องเด้อไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ